สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ชวนไปเที่ยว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 กันดีกว่าคุณผู้ชมโอ้โควิด สิบเก้า ไปแล้ว ปลดล็อกเฟสสี่กันเข้าไปแล้วนะครับหลายพื้นที่คลายล็อกดาวน์กันไปแล้วนะฮะอยากไปเที่ยวกันแล้วนะอยู่บ้านจับเจ่ากันมา สองสาม เดือนแล้วเบื่อตายเลยคุณผู้ชมวันนี้ไปเที่ยวดีกว่าแต่ไปเที่ยวแบบไหนแล้วทำให้ได้สิ่งดีๆกลับมาด้วยล่ะไปเที่ยวแบบไหนแล้วได้ทั้งความสุขได้ทั้งความปังได้ทั้งความโชคดีความร่ำรวยกลับมาด้วยวันนี้พาไปเที่ยวนะครับสิ่งที่ไปเที่ยวแล้วแต่ละวันเกิดนั้นควรไปแล้วจะทำให้ได้รับความสุขนะครับผ่อนคลายและแถมมีโชคมีลาภมีสิ่งดีเกิดขึ้นด้วยนะครับไปเที่ยวแบบไหนเหรอไปดูกันครับเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเขาบอกว่าควรไปเที่ยวทางทิศใต้นะครับทางทิศใต้เขาบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยทิศนำโชคควรไปเที่ยวคือทิศใต้นะครับหากเที่ยวทางภาคใต้นะครับพวกชายทะเลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหัวหินนะครับเพชรบุรีประจวบพวกนี้จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายสบายอารมณ์นะครับ และถ้าจะเกิดเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆระหว่างทางขอโชคขอลาภสักการะได้จะได้โชคลาภโดยเฉพาะไปไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับมีศาลแถวโซนภาคใต้เยอะแยะหลายศาลนะครับไปกราบไหว้ท่านได้จะได้รับพลังและมีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็เงินทองต่างๆจะบังเกิดขึ้นด้วยนะฮะไปกันที่คนเกิดวันจันทร์บ้างทิศนำโชคที่ควรไปเที่ยวคือทิศเหนือนะครับไปทางทิศเหนือขึ้นเหนือเลยนะกระเจ้าไปทิศเหนือเลยนะครับเขาบอกว่าควรไปสักการะพระธาตุดอยสุเทพโอ้ไปก็เชียงใหม่เลยเนาะนะครับหรือพระธาตุดอยตุงนะเชียงรายก็ได้อธิษฐานให้การงานก้าวหน้านะครับแล้วก็ทำให้มีความสุขความเจริญนะแล้วก็แวะไหว้พระพิฆเนศระหว่างทางด้วยนะฮะตรงไหนมีพระพิฆเนศในโซนภาคเหนือไปไหว้ซะจะส่งเสริมเรื่องของการเงินและความรักนะครับไปทางภาคเหนือแล้วคนเกิดวันจันทร์จะได้อากาศดีๆความบริสุทธิ์สุขภาพแข็งแรงติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนั่นเองนะฮะอ่าเป็นไงน่าเที่ยวไหมล่ะสองวันเกิดแล้วนะวันอังคารไปเที่ยวไปเที่ยวไปที่ไหนดีควรไปเที่ยวทางทิศที่นำโชคคือทิศตะวันตกและทิศใต้นะครับ ทิศตะวันตกและทิศใต้นะครับตะวันตกก็จะเป็นพวกโซนกาญจนบุรีอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับกาญจนบุรีทางราชบุรีอะไรขึ้นไปได้หมดนะครับถ้าจะไปทางใต้ก็เป็นพวกประจวบอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับประจวบ หัวหินในพวกนี้นะฮะเขาบอกว่าไปปุ๊บเนี่ยไปหาทะเลนั่งสบายๆหรือไปนั่งริมน้ำตกแถวเมืองกาญก็ได้นะครับแถวราชบุรีก็ได้ทำให้เรานั้นมีความสุขสดชื่นแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับและขากลับควรหาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอะไรก็ได้ที่เราผ่านมาแล้วเราเจอเป็นที่แรกเรากราบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับจะทำให้เกิดความสุขความเจริญการเงินการทองดีนะครับทุกอย่างจะดีขึ้นนะมากันที่วันพุธบ้างนะครับวันพุธทิศที่นำโชคควรไปเที่ยวคือทิศตะวันตกนะครับก็คือจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะหรือจะเป็นราชบุรีอะไรนี้พวกนี้โซนขึ้นไปเลยนะครับราชบุรีกาญจนบุรีออกกันไปเลยนะครับเขาบอกว่า ให้ไปแวะไหว้พระที่วัดถ้ำขุนแผนด้วย หรือว่าพระแท่นดงรังที่เมืองกาญนะ หรือจะเป็นวัดเสาร้อยต้นก็ได้ อย่าลืมนะ ที่ผมพูดไปคนเกิดวันพุธถ้าได้ไปต้องไปไหว้ให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดถ้ำขุนแผน พระแท่นดงรัง วัดเสาร้อยต้นนะครับ พวกนี้จะส่งเสริมเรื่องการเงินการทองและสุขภาพคุณผู้ชม คนที่เกิดวันพุธให้แข็งแรง แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ จะได้สุขสนุกด้วย เพลิดเพลินด้วย แล้วก็ได้บุญกลับมาด้วย พฤหัสบดีบ้างนะครับ เขาบอกว่าทิศนำโชคคือทิศตะวันออกเฉียงเหนืออีสานเลยนะครับ คอยจะพาพวกเจ้าไปเที่ยวอีสานกันละเด้อ แนะนำให้ไปไหว้พระธาตุประจำวันเกิดนะครับ ที่นครพนมไปก็ไปให้อีสานสุดเลย ไปนครพนมเลยนะครับ ซึ่งมีคุณนะครับให้กับตัวเรานั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสักการะแล้วจะเพิ่มสิริมงคลให้กับตัวเองทำอะไรก็ประสบความสำเร็จการเงินการทองโชคลาภนะครับ ทุกอย่างจะบังเกิดกับคนเกิดวันพฤหัสบดีโอ้ยภาคอีสานมีที่เที่ยวเยอะนะฮะแต่ถ้าใจฉลกเลยนครพนมนะครับ วัดพระธาตุพนม สุดท้ายต่อมากันที่วันศุกร์กันบ้างนะครับ สุดท้ายต่อมากันวันศุกร์นะครับ ทิศที่นำโชคคนเที่ยววันศุกร์เลยนะครับ ก็คือตะวันออกนะตะวันออกก็นี่เลยชลบุรีใกล้บ้านเลย จันทบุรีระยองตราดไปได้เลยนะครับ แวะไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เช่นหลวงพ่อโสธร หรือว่าจะไปไหว้วิหารเซียนที่พัทยาชลบุรีก็ได้ อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ให้คุ้มครองคนเกิดวันศุกร์มีแต่โชคมีแต่ลาภนะครับ สุดท้ายวันเสาร์นะครับ ทิศนำโชคของคุณคือทิศเหนือนะครับ เหมือนคนเกิดวันจันทร์ ควรไปชมนะครับ พวกการละเล่นท้องถิ่นของภาคเหนือเยอะแยะนะฮะ แล้วก็หาเวลาไปกราบไหว้นะครับ พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกซึ่งเป็นภาคเหนือตอนล่างนะครับ จะนำความสุขความเจริญมาให้กับคนเกิดวันเสาร์ สุขภาพคนวันเสาร์ไม่ค่อยดีช่วงนี้นะ ไปไหว้หลวงพ่อพุทธชินราชจะส่งเสริมให้คุณนั้นสุขภาพแข็งแรงดีขึ้น อ้าว เที่ยวกันให้ปัง เที่ยวกันให้สนุก เที่ยวให้มีความสุข ทั้งเจ็ดวันเกิดเลย ไปแล้วปังแล้วรวยนะจ๊ะ อย่าลืมเอาบุญมาฝากผมด้วยล่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว เพราะผมจะไปเที่ยวด้วย ต้องไปแล้ว ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ